อื้อหือหางหมู อื้อหือ อื้อหืออื้อหือมันลั่นเลยอ่ะ อื้อหือ โคตรลั่น จ้า วันนี้ก็มีสาระหน่อยครับพบกับผมกับผู้การต้มแซ่บวันนี้ก็จะมาในเรื่องของรีวิวตลาดเนาะวันนี้ก็มีสินค้ามาใหม่หนึ่งตัวที่ผมมองแล้วว่าเป็นหมูกรอบผมมาสายหมูกรอบอยู่แล้วความกรอบแม่งต้องลั่นแน่นอนกับร้านนี้เลยนี่ ร้านคุณนายหมูกรอบครับก็จะมีหางหมู แบบนี้เลยแล้วก็จะมีในเรื่องของหมูกรอบขีดละหกสิบหางหมูขีดละห้าสิบ ต้องจัดต้องโดนหน่อยละนี่เลยขอหางหมูหนึ่งครับแล้วก็เป็นหมูกรอบหนึ่ง อ่าอย่างละหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไปดูความกรอบหน่อย โอ้โหมึงเอ้ยขออนุญาตชิมหลังร้านเลยน้ำจิ้มอย่างนี้เลย
ตักตามสบายเลย
อืมเฮ้ย ทอดใหม่ๆหลังร้านพอค้าทอดเรื่อยๆเฮ้ยยี่สิบบาทเปิดเพลงแล้ว หนังหมูเนี่ยจะช่ำๆอย่างนี้กรอบๆอย่างนี้เลย อืมกรอบ โบ๊ะ ขออนุญาตเลยหยิบเลยนะ หางหมูหางหมู โอ้โห แม่งดีว่ะสายหมูกรอบนะจะมีหางหมูแล้วก็หมูกรอบหางหมูนะไว้ขีดละห้าสิบหมูกรอบขีดละหกสิบบาท
จ้ะอันนี้หางห้าสิบฝั่งนี้จะหางสี่สิบจ้ะแม่
ลูกค้าเข้าเรื่อยๆ
ไหนได้หมด
พิกัดร้านนะครับตอนนี้เขาประจำประจำอยู่ที่ริมโขง
ถนนคนเดินจ้ะ
ถนนคนเดินเบิงโขงเนาะใช่ไหมโอเค
จ้ะ
ทางร้านเรานะครับต้องบอกเลยว่าแบบเนี้ยทอดใหม่ๆเน้นๆเยอะๆอย่างเงี้ย นะตลาดนัดศรีเชียงใหม่มีนะครับยังเป็นขาจรอยู่เป็นสินค้าเข้ามาใหม่กับทางตลาดเราแต่ผมมองแล้วว่า สะอาดสะอ้านมากดูดิ ลูกค้าเข้าแล้ว เดี๋ยวไปแซบก่อน